หนุ่ม กรรชัยเปิดใจครั้งแรกถึงกาละแมร์หลังกำลังจะกลับเข้าสู่วงการบันเทิงค่ะ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงพิธีกรสาวที่ชื่อดัง รู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับกาละแมร์พัชรศรีเบญจมาศที่กำลังจะกลับเข้ามาในวงการอีกครั้ง ล่าสุดหนุ่ม กรรชัยได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวดังกล่าว โดยกรรชัยได้เล่าถึงประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือ การทำรายการโหนกระแสทำให้เสียคนที่รักไปเยอะ แต่ด้วยความที่มันเป็นหน้าที่ที่ผมต้องทำ ผมขออนุญาตเอ่ยชื่อเลยแล้วกัน อย่างเช่นกาละแม คือผมก็รักน้องมัน ผมสนิทกันเคยทำรายการอะไรมาด้วยกัน จนวันหนึ่งมันเกิดวิกฤตกับกาละแม เขาก็เลือกที่จะมาคุยกับผมในรายการ ในบริบทที่ทำให้ผมต้องถาม แม่รู้ไหมว่ามันอย่างนี้ มันอาจจะเหมือนเราไปด่าไปว่า หรืออะไรอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วในความรู้สึกของผม ผมทำแค่หน้าที่ถามแทนประชาชนเท่านั้นเอง ว่าคุณเป็นพิธีกรมาหลายปี คุณไม่รู้หรอว่าข้อกฎหมายตรงนี้เขาห้ามยังไง แต่พอถึงเวลาผมก็เชื่อว่าเขาไม่ได้โกรธผม ผมเชื่อว่ากาละแมจะเข้าใจ แต่เชื่อไหมตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ ผมยังไม่ได้คุยกับกาละแมอีกเลย ผมอยากจะยกหูก็ไม่กล้า ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้กาละแมรู้สึกยังไงกับผมบ้าง อีกอย่างผมก็ต้องมาทำหน้าที่แทนแม่ในรายการสามแซ่บอีกด้วย ซึ่งก็รู้สึกไม่ดีเลย